มาดิมาดิ หลอกล่อโอ้โหโอ้โหแม่งเอ้ย โทษทีน้องๆพี่ไม่ได้เล่นนานแล้ว สับสนจะพอเด้หลอกลบหลอกลบโอ้ ระดับไหนเล่นในวงท่อไป ก็โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีชาว GTA SAN ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ
ใช่เหรอใช่เหรอ
God
ไอสะดวกลงดิสว่ะ
Story นะครับก็เซิร์ฟนี้นะครับจะเป็นแบบแนว Story นะครับผมใครที่เข้ามานะครับผมก็นะครับของแจก
เนี่ยผมอยู่ในดิสนะ
แล้วก็เงินนะครับค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวกับ2,000นะครับผมก็ นะครับแล้วก็ได้
อืม
coin ด้วยนะครับคนละ 10,000 coin นี้โอ้โหทุกคน เซิร์ฟนี้นี่แบบแจกโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนนะแบบเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับสำหรับเด็กใหม่นะครับเข้ามาแล้วนะครับผมจะต้องมารับของขวัญตรงนี้นะครับผมนะแจกในช่วงแบบ ปีใหม่กันเลยแล้วครับผมก่อนปีใหม่เลยแล้วกันนะครับผมก็รับของขวัญไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับนี่เราก็รับไปแล้วนะครับผม เอาพี่กระเป๋านะครับ ของก็จะได้ตามนี้เลยจะเป็นน้ำเปล่าพิซซ่าแล้วก็มือถือกระชาปองนะครับผมโอ้โหกระชาปอง10ลูกนะครับดาบไฟดาบมังกร
ขอไม่บอกได้ไหม ใช่คนรีวิวเซิร์ฟไหมครับ
โอ้โหเกาะนะครับปืนยิงล้มคือมีทุกอย่างนะครับทุกคนดูดิ
เหรออยากรู้ว่าไปดูในดิสว่าใครอ่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม นะครับ ตั้ง
เหรอไอ้พวกเองมาด่าก่อน
นี่ก็จะเป็น ดาบมังกร นี่โอ้โหโคตรเฟี้ยว นะครับ
ผมได้ยาวๆอยู่แล้ววีผมเหลือเยอะ
แจกเยอะมากเซิร์ฟเวอร์นี้บอกเลยว่าแบบแจกเยอะมากๆอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นดาบคาบุกินะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะใส่เกราะนะครับผม ใส่เกราะไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้อันนี้ไปก่อน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับของแจกค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดู
ตกลงใช่เองจริงปะเนี่ยเหรอสะดวกลงดิสปะเนี่ย
คอยได้อะไรบ้างครับ10,000 coin นะครับ ก็สามารถซื้อสุ่มกระชับปองรถแล้วก็แฟชั่นต่างๆได้เลยนะครับผม
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
รถแฟชั่นนะครับ เยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาส่งกระชาปองกันนะครับท่านผู้ชม
อืม แล้วเองสะดวกลงดิสไหมแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวว่าเราได้รถอะไร
นั่นไง ชื่อตามในเกมเลยอ่ะที่เขียนว่า say hi อ่ะ
เราได้ซูเปอร์มา1คันนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับใครนะครับ ที่อยากได้ของเพิ่มนะครับผมนะครับให้ทุกคนทับ item code นะครับผมมาจากช่อง BMK นะครับผมนะใส่ BMK Channel ไปเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็ได้รับของตามนี้เลยนะครับผม นะครับคุณได้รับโค้ดนะครับ item นี้แล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับ ครับ เอาละครับผมสำหรับงานอาชีพนี้นะครับผมก็จะเป็นงานอาชีพเก็บหอยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเก็บหอยกันนะครับท่านผู้ชม นะครับแล้วก็กดเก็บไปเลยนะครับ นะครับ ครับสามารถมาฟาร์มได้นะครับผมโหแต่เงินขนาดนี้ก็แทบไม่ต้องฟาร์มก็ได้นะครับทุกคนหรือว่าจะฟาร์มก็ได้นะครับเน้นแบบเล่น story แล้วกันนะครับทุกคนนะครับผมสำหรับงานอาชีพนี้ก็จะเป็นงานอาชีพขุดเหมืองนะครับทุกคน ครับฟาร์มบ้างนะครับผมไม่ใช่ว่าจะเล่นอย่างเดียวนะครับผมก็นะครับเบื่อๆก็มาฟาร์มได้นะครับทุกคน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจกปูนกันบ้างนะครับทุกคนทุกคน ยังคิดถึงทรงเจ้าพ่ออยู่หรือเปล่า ระดับทรงเจ้าพ่อเนี่ย แทบจะลาวงการไปแล้วอ้าวอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหระดับไหนวันนี้ได้มาแต่งนะครับผมก็จะจกปูนสักหน่อยละกัน อยากจะรู้ว่าเซิร์ฟนี้มันจะตึงแค่ไหนแหม ระดับทรงเจ้าพ่อนี่ไม่ได้ไล่มานานแล้วโอ้โหต้องบอกเลยไปเซิร์ฟไหนนี่ไม่มีวันเกมนี่ ระดับไหน โอ้โหนี่เป็นไง จะจกปูนไปเลยแล้วกันนี่2 ดาวโอ้โหไม่ต้องห่วง หวานเจี๊ยบเป็นไง โอ้โหดาวเลย แม่ ดาวจะเป็นดวงจันทร์แล้วโอ้โห ตำรวจอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ มาสักที โอ้โหเฮ้ย มันมาแล้ว เดี๋ยวขอได้เล่นขอเล่นก่อน มาดิ หลอกล่อโอ้โหแม่งเอ้ย โทษทีน้องๆพี่ไม่ได้เล่นนานแล้ว ระดับสุดจะพอนี่หลอกลบหลอกลบโอ้ ระดับไหนเล่นในวงท่อไป แม่ รู้จักทรงเจ้าพ่อน้อยไปพวกนี้ เด็กเพิ่งหัดเกิด ทางเนี้ยทรงเจ้าพ่อเดินมาก่อน โอ้โห เป็นไง หลอกล่อมันไง หลอกล่อมัน มาสิจ๊ะ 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 ไป เดี๋ยวจะเหินให้พวกมันดูสักหน่อยไอเด็กพวกนี้ มันไม่รู้จักทรงเจ้าพ่อ โอ้โห ถ้ เงี้ยพี่เดินมาหลายปีแล้วใครก็เอาพี่ไม่อยู่ ระดับทรงเจ้าพ่อแล้ว เอาไม่อยู่แน่นอน โอ้โหเกือบ แล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ยระเบิด เฮ้ย ต้องใช้เหลี่ยมสอง ต้องใช้เหลี่ยมสอง เย้เกือบแตก หลุดละหลุดยังวะ ไม่หลุด เฮ้ยรถไม่มีเบิกว่ะไปหน้าสอนอก่อน แม่เจ้า ก็ประมาณนี้นะครับน้องๆถ้าใครอยากจะเล่นก็เข้ามาเล่นได้นะครับทุกคนบอกเลยว่าระดับทรงเจ้าพ่ออยู่เซิร์ฟนี้แบบตึงๆช่ำๆบอกเลยว่า ระดับทรงเจ้าพ่อนี่ตำรวจทั้งประเทศนี่จับไม่ได้เอาไม่อยู่โอ้โห ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับผมก็คนของแจกค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนนะสำหรับเซิร์ฟก๊อตนะครับผมก็นะครับ เซิร์ฟนี้นี่คือไม่เอากำไรอะไรเลยนะครับผมก็คือแบบให้แบบเล่นสนุกสนานนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่อง BMK ด้วยนะครับท่านขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมโอเคนะครับทุกคนก็นะครับสำหรับใครนะครับที่มาจากช่อง BMK นะครับอย่าลืมนะครับทับโค้ดนะครับทุกคน นะครับผมจะบอกนะครับว่าทำยังไงนะครับให้ทุกคนทับโค้ดนะ
Getting live.